สวัสดีครับพบกับช่องรัชนีมาแชร์โดยพี่อ๋อลุยสานะครับเป็นแอดมินให้นะครับช่วงนี้เจ้าของช่องยังไม่ว่างนะครับที่จะมาทำเราเป็นแอดมินได้เนาะ เอ้านะครับนี่ที่นั่งอยู่นี้มีแต่คนถูกหวยนะครับนี่ ที่มานั่งอยู่ นี่โอ้หนุ่มน้อย โอ้ผลหมากรากไม้ สวัสดีครับ ยังไงเนาะครับคือขนผลไม้มาเยอะแท้นี่ <laughs> ถูก
หลาน
โอ้
เป็น
ครับ
นาอี
ฮะ เอาแล้วครับ <laughs> ถูกกันเยอะไหมเนาะนี่เนาะ นี่
สามตัว ท้ายไม่เยอะดอก
ไม่เยอะ ไม่เยอะไม่เยอะ เอ้าตัวนี้จะถูกเยอะนะครับตัวนี้จะต้องถูกเยอะแน่นอน
ไปนี่แหละ
สมหวังนะครับสมหวังเด้อหน้าตาจะถูกหวยทุกคนเลย โอ้นี่ได้ยินคุณยายคุณป้านี่เป็นหลานหรือเป็นลูกครับนี่
อันนี้หลานเหลน
หลานได้ยินข่าวว่า
เหลน
ร้องมาเหรอครับ
ร้องมา
ร้องมา
บ่ว่าจะบ่พามาแล้วร้องจนว่าบ่ยอมก็ต้องมา
ไม่ใส่หมวกให้
ดู
หาหมวกบ่นั่นบ่ทัน
ฝน
ร้องมารู้ว่าคุณยายคุณย่าจะมาร้องมาเลย
ร้องมา
งวดที่แล้วก็ถูกไม่ใช่เหรอครับ
ค่ะ
น่ะถูกเยอะไหม
ถูกลอตเตอรี่หรือหวย
หวยก็ มันจะได้ตามโตมันก็บ่ได้มันได้โตดกับสองโต
โอ้ไม่ได้โต๊ดไม่ได้โต๊ดกับสองตัว
ได้ 70บาท
โอ้สองตัวเขาอัน
เมื่อวานครอบครัวเทวดาน้อยซื้อทองมาให้คุณตาคุณยายเลย
โอเคนะ
ถูกหลาย
ครับ ยังครับน่าจะเป็นคุณป้านี่แหละ
วันที่หนึ่งก็ขับรถมาจากโคราชเลย
<laughs> ฮะ
อยู่โคราช
คุณโคราชป่ะครับนี่เอ๊ะคุณโคราชหน้าตาดีจริงเนาะ
บ้านเกิดก็อยู่สุรินทร์แหละ
โอ้ คนโคราชหน้าตาดีจริงเนาะ
ดีเกือบร่ม
<laughs> ตาทักคุณตาทักแรงไปหน่อยคุณตาทักแรงไปหน่อยโอ้มาจากโคราชอีกแล้วนะครับนะ
เที่ยวตรงนี้เอง
โคราชหน้าตาดีทุกคนนะยกเว้นผมเนาะ
เหมือนกันแหละ
<laughs> คุณยายจุดธูปได้เลขตัวไหนนะครับนั่น
นี่กำลัง
กำลังออกเลข6มาจากโคราชนะครับเดินทาง ถูกนิดหน่อยแสนกว่าบาท
แรกร้านเขาจะที่ก็ถูกเข้ามาจะไหว้เนาะที่ก็บนไว้ ได้ตอนเย็นฉันไม่สนใจแล้วฉันไม่อยากมาเช้ามาโอ้อยากมาแล้วแต่งตัวก็ว่านั่งรถได้ไหมมีคนเยอะก็มาไม่ได้
โอ้
เพราะว่าอีเดินไหวไหม อีที่ลมตะโพกตรงนี้ใส่เหล็กนะเกือบปีแล้วนะ
ใส่เหล็ก
ล้มอ่ะ
ครับ
ลูกไม่ให้มาดอกทะโรอย่างนี้
เอาคุณยายโอ้ คุณยายมาคุณทวด ยายทวดยายทวด
จับไข่จับไข่
หนุ่มน้อยเทวดาน้อยล้วงไข่อีกแล้ว
นี่นะ
ได้เลยสาม สามสามสามเอา
เอาอีกเอาอีก
เทวดาน้อยเทวดาน้อย
เอาอีกลูก
วิยม
สาม
เออ
สี่
แกนี่
เอา
เป็นเลนน่ะมืออย่าง
สามสี่
ขอได้ลูกเด้อเออ หนึ่ง สามสี่หนึ่ง
341ชื่ออะไรเนาะครับนี่
อ๋อ
สี่ก่อนบอก
เออยังแม่
ชื่อ กวิน
กวี
กวี
ซื้อเลนไหมซื้อเลนซื้อเลน
ป้า
น้องปาล์มมาน้องปาล์มน้องปาล์มน้องปาล์ม คุณยายทวดคุณย่า รู้ว่าจะมาเนี่ยร้องมาด้วยเลยนะครับร้องมาด้วยเลย อ่ะนะครับ
เอา
แต่ละคนก็มา ต่องวดนะครับ ต่องวดถูกทุกคนนะครับที่นั่งอยู่นี้ถูกทุกคน
นี่น้องยังไง
สาม
เป็นยายเป็นยาย
เป็นยายของ
เป็นยาย
แมวลมมากลาง น่ะเดี๋ยวนึงนะ ใหญ่เลย น่ะ ลมนู่นน่ะ เดี๋ยวนึง
773
773เอา
อันนี้อันนี้ยังนะอีกยังนะ
773
341
341 78773
ง่วงแล้วง่วงแล้ว คุณยายอายุเท่าไหร่ครับนี่
81
81โอ้ความแข็งยังแข็งแรงมากเลยเนาะ กินข้าวกับอะไรทุกวันครับนี่
เขาก็กินกับปลาแดกกับเกลือ
แก้วจ้ะ
เจ็บฮะ
กินกับปลาแดกกับเกลือไปไง
โอ้แข็งแรงแข็งแรงมากเนาะ
มาจับมึงอ่ะ
แข็งแรงจริง
แกมาไง
เอาคุณยายลองจับ
ให้ไง
ล้วง ปิงปองให้โชคให้ราบกับ
มันจะได้ขายกัน
เอาจะลองดูจะคล้ายกันไหม นี่ นู่นน่ะเต็มนู่นน่ะวาง
นมแล้วนมแล้วนมแล้ว
772เอา
อันนี้773นี่772
772นี่
แล้วให้เลย
772นะครับบังเอิญอีกแล้วนะครับ ตรงกับ เลขหลักกิโลเราอีกแล้ว 72
นม
นะ โชคดีโชคดีโชคดี คุณยายทวดนะครับเดินทางมาจาก
ไหน20 บาทเอาไป
เดินทางมาจากไหนครับนี่
ได้ไม่เก็บ
อยู่แค่สนมนี่เนาะสนม
ในคลอง จะได้เงินทองจะอยู่ในคลอง
ฝั่งนู้นได้อะไรเนาะฝั่งนู้น คุณยายทวดวัย80นะครับจับเลขได้772นี่มาต่องวดได้นี่ รอรุ้นเลขกับ ฮะ มันชื้นมันชื้นเร่งแล้วเร่งแล้ว คุณยายได้ เลข6บ่
60
60 60อ่ะมาดูฝั่งนี้มั่ง เร่งเอาเร่งเอาเลย <laughs>
เห็นไหมคะยาย
ได้อะไรมั่งครับนั่น ของยายได้อะไรมั่ง
เดี๋ยวดูของจะเห็นไหม
เลข2ก็ ของยายยังไม่ไปเลยเนาะ
ยังได้
เออเร่งเอาเร่งเอา เร่งเอาเร่งเอา
เห็นไหมคะ
อ่ะนั่นได้ไปแล้ว ดีเนาะลอตเตอรี่ก็ยังออกมาให้เราเนาะ ถ้าไม่โทรตามไม่มาดินี่ <laughs> เอานะครับได้โชคได้ลาภกับ ศาลตะเซตะจันยายมีเรา นั่นเลขมาแล้วนั่น ได้เลย
1601
1601 601มีไหมเหมาหมด เออ <laughs> เอาสองใบของใบมา6เฮ้ย
หนึ่ง
อะไรแอด
จ้าสองใบ
601
601สองใบครับ
ใบใช่ไหมลูก
ค่ะสองใบค่ะ
สองใบแม่มีเป๊ะเป๊ะเลยเนี่ยเห็นไหม มีจริงด้วยเอ้า ไม่รู้แหละ ไม่รู้แหละยังไงตรงที่หนึ่งต้องตกเป็นของคุณโคราชแน่นอนงวดนี้
200ค่ะ
นะ คุณยายได้ไปแล้วสองใบ นะครับก็แล้วแต่ดวงใครดวงมันนะครับเนาะเผื่อรางวัลที่หนึ่งอาจจะตกเป็นของคนโคราชก็ได้เนาะเพราะว่าคนโคราชค่อนข้างหน้าตาจะดีนิดนึง
คนโคราชหน้าตาดี
ครับครับผมยกเว้นผม <laughs> อ่ะ
มีอยู่คนเดียวใช่ไหมอยู่โคราช
นั่น นั่นนั่นนั่น
คนสุรินทร์หน้าตาดีนะ
เอางั้นเอาคนสุ งั้นคนสุรินทร์ก็หน้าตาดีเหมือนกันเอาหน้าตาดีทั่วประเทศแล้วกัน นะครับ หน้าตาดีทั่วประเทศแล้วกันอ่ะขอบคุณครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
501จ้ะ
หมานใครหมานมันนะครับเด้อ
แม่ตัวกลับไม่แม่6